คำเตือน รายการนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงและมีเนื้อหาตรงไปตรงมา ผู้ชมควรตั้งสติให้ดีและใช้วิจารณญาณในการรับชม
เลิกดึกเว้ยวันนี้เว้ยนัดยิงนี่กะอุปกรณ์กูหมดนี่หว่าชิบหายละเดี๋ยวเดี๋ยวตังค์ไม่มีอีก
พี่ขาดเจลฮะพี่ต้องเจอของพิเศษผมพี่
ครับมันคืออะไรครับ
มันคือ
ป้า เมียเลิกดึกเว้ยวันนี้เว้ยนัดยิงนี่กะสวัสดีจ้า อยู่ไหนจ้า โอเค อีกสองชั่วโมงเจอกันนะอืม เว้ยมีหญิงเว้ยวันนี้เว้ยสนุกกูละแต่งตัวแป๊บ เฮ้ยอุปกรณ์กูหมดนี่หว่าชิบหายละเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปซื้อของ เซเว่นตังค์หมดป่าววะเมียก็ไม่ให้ตังค์ใช้อีกช่วงนี้ตังค์ไม่มีอีกชิบหายแล้วไปผมอย่างเงี้ยนะ ยังอีกยังยังส่งซิกขนาดนี้แล้วยัง
ปิ้ง
โอ้โห ไอสัตว์ต้องให้เรียกอย่างนี้นะ
ได้ยินพี่บอกว่าพี่ไม่มีเจลนะ
เหรอ เหรอมึงยืนตรงเนี้ย
อะไร
อืมไม่ต้องเขารู้แล้วว่ามันเตรียมกันอะเข้าบทเลยช้ามีนัดสาวเห็นไหมเนี่ย
อะไร พี่ พี่ขาดเจลฮะพี่ต้องเจอของพิเศษผมพี่
ครับ
โอ้โหบอกเลยพี่ต้องใช้ของสิ่งนี้
ครับ เฮียน้ำลายเหม็นด้วย โคบูขุดไปเนี่ยนานแล้วเนี่ยมึงสักทีดิ
ปิ้ง นี่ไงพี่โอ้
เฮียค้างแสบตาเลย นี่มึงเริ่มลีลาเยอะนะคนดูเริ่มเยอะนี่มึงเริ่มลีลาเยอะนะเห็นมีคนทักเหรอมึงเล่ามึงเล่าให้เขาฟังนี่มีคนทักมึงเลยนะหน้าเซเว่นน่ะเล่าไป
คนทักมีคนทัก พี่พี่ใช่พี่บิ๊กฟันฟิลหรือเปล่า
เหรอ
ใช่ครับจะให้ลายเซ็นแล้ว
แฟนแฟนมึงอะไรจ้างให้มาคุยหรือเปล่าหรือให้พักกำลังใจมึงเห็นมึงท้อแท้โดนด่าบ่อย
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอเอ้าแนะนำมันคืออะไรครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ มันคือ หวีเจลจัดทรงง่าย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  พี่เรามาดูข้างในเนี่ยเรามาดูข้างในดีกว่าว่า
เอาอีกทีนึงทีนึง
เรามาดูข้างในกันดีกว่าว่าในกล่องนี้จะมีอะไรบ้าง
เออมึงจะรีบไปไหนเนี่ย
แกะกันเลย
ได้ยังเนี่ย
เอ้ยได้แล้ว
มึงหามาจริงไหมเนี่ย
หาจริงที่โพ
เหรอ มึงเอากรรไกรมาดิ เอา กูไม่จะบ่นกับมึงยังไงดีแล้วของเออแค่เนี้ยมึงก็ไม่เตรียมมาให้ดีไว้ข้างล่างก็ได้เขาดูหาว่ากูคิดบ่นกันจะตายอยู่แล้วเนี่ยอยากให้อยู่กับมึงสองวันยังไงคนที่ว่ากูเนี่ย
นี่พี่
ครับ
พลาสติก
นี่คืออุปกรณ์ของมันไปด้วยไหมเนี่ย
อ้าวมันมากับกล่องไง
อ๋อพลาสติกนะครับ
พลาสติก
กูจะอุจจะหวูมึงเนี่ยก่อน
นี่พี่กล่อง
ครับ
ก็มี ขวดเจล
ครับ
เจลอยู่ข้างใน
ครับ
หวีนี่พี่ไหมหวีพี่เนี่ย แกะดูเลย
แค่นี้
ใช่ในกล่องมีแค่นี้
เออเออเออ
นี่ไงพี่กินไหมไง
กินหวีดีแต่กินมือมึงไม่ไหวเหม็น
โอ้โหพี่ผมจกปลาแดกมาเมื่อกี้แล้วเจลอ่ะกลิ่นนี้คือมันเขาบอกว่าเป็นกลิ่นซีตัสเป็น
กินซีตัส
ใช่กลิ่นซีตัสกลิ่นซีตัสจะเป็นกลิ่นที่อยู่ในไอ้กลิ่นน้ำหอมที่เป็นเบอร์กามอตผสมกับมะนาว
เบอร์กามอตเบอร์กามอตมันน้ำยาโกรกผมไม่ใช่เหรอวะ
ใช่ มันบอกว่าช่วยบำรุงผลด้วยไงช่วยบำรุงผมบำรุงผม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 
บำรุงผลผลคืออะไร อ๋อผม
ลิ้นพันกัน
เหรอส่วนผสมมันอะไรบ้างเนี่ย
อ่านไม่ออกพี่
ไอ้เหี้ยภาษาจีนมึงโง่จริงนี่ไงชิงชอชีชาชีชอชีชอ
โอ
อ๋อ
้
ใช้เลยดีกว่าเบื่อมึงละหนึ่งสองสามตัดไป
จัดไป
เอ้ยมันชัดเจน
หล่อง่ายหล่อเร็วเท่ทันใจกับทีเด็ดเพื่อท่านชายสายเร่งด่วนโดยเฉพาะ พบกับหวีเจลจัดทรงง่ายสุดยอดการผสมผสานเพื่อการใช้งานที่ลงตัว เปิดขวดชักหวีหยิบขึ้นมาเสยๆบรรจงละเลงเนื้อเจลลงบนหัว ด้วยสรรพคุณที่มีส่วนผสมของวิตามิน บี ห้า นอกจากหล่อเท่ได้ไวยังบำรุงผมแล้วไม่เหนียวเหนอะหนะอีกด้วย ของดีขนาดนี้ต้องหามาลองนะครับ
พี่
ครับ
เรามาถึงขั้นตอนการใช้แล้ว
ครับผม
ก่อนจะไปใช้ผมจะเล่นมายากลให้พวกพี่ดูก่อนผมจะแยกขวดนี้เป็นสองขวดพี่
เฮ้ยจริงดิ
จริง
ป้าถ้าทำไม่ได้อะ
ทำไม่ได้เอาตังค์ผมไปเลยบาทหนึ่ง ดูนะ
ตึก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 อือหือยัดเค เป็นไง
เนี่ย
ไอ้ห่ามึงตั้งสองขวดอย่างเงี้ย
เอานี่ไง
คู่เสียเวลาเวลาเล่นจริงๆบอกแล้วอย่าไปเชื่อมัน
ไปเลยเซ็ตเลยพี่เซ็ตเลย
เช็ดเช็ดอะไรมันสกปรกอะไรไง
เซ็ตก่อนเซ็ตก่อน
อ่ะ
ไม่ไม่ถึงเซ็ตผมมันเซ็ตผม ได้เลิกงามยามดีแล้วพี่
ครับทำไมครับ
ได้เวลาเซ็ตผมให้พี่แล้ว
เซ็ตผมให้กูเนี่ยนะ
ใช่
อืม
อ้าวไม่ได้อะ
ไม่ได้ชีวิตนี้เว้ยกูยอมก้มหัวให้คนเดียว
ช่างแต่ผม
เมียกูเป็นไง
อ้าวไหนบอกไปหาเด็ก ต้องจะไปหาเด็ก
ครับ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ต่อถ่ายต่อก่อนมาเซ็ตเลย
เซ็ตหัวมึงอะไม่เซ็ตหัวกูไม่เอาของดีไม่ดีผสมอะไรยังไม่รู้เลยเนี่ยช่างชี้โชชี้ชออะไรของมึงเนี่ย
วิธีการใช้นะครับ
ครับ
หยิบเจลขวดเจลขึ้นมาก่อนเขย่าให้เจลมันติดหวี
เจ็บหยิบเจลขวดเดียวคือจิบอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหมหรือไง ต้องขวดเดียว
<laughs> ขวดเดียวจะได้จะได้แบบมีแรงเขย่าเอง
อะไรอ่าอ่าอ่า อ่าอ่าไม่ใช่ชักว่าวไอ้สัตว์
หยิบเจลขึ้นมาแล้วก็หมุนก่อน
โหอ่ะนะ
หมุนนี่ก่อน
หมุน
ใช่หมุนฝา
มึงพูดช้าๆชัด
ถ้าไม่หมุนฝานี่เปิดไม่ได้
ๆเออเออ
ดึงขึ้นมาไม่ได้ต้องหมุนฝาก่อนแล้วก็ดึงเจลขึ้นมา
อืม
ปั๊บ
ฟ้าอืม
อืมปาดเลยฟีด
แล้วเหี่ยวว่าทำไม
เอาหวีลืมหวีด้วยหวีด้วย
มึงเป็นใช่ไหมเนี่ยหวีมาเอาเจลมาปาดเซ็ตหัวแล้วมึง <laughs> หวีหวีทำไมไอ้ชิบหาย
นี่ไง
เอ้ยไอ้ยา ฮ่าฮ่าอย่างนี้เว้ยเฮ้ยแต่คุยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ อืมเฮ้ยเจ้าเจ้าเจ้าได้อยู่ได้อยู่ อืมก็
โถ่เอ้ยนึกว่าแบ็คพิทมา
อะไรนะแบ็คพิกคืออะไรแบ็คพิก
แบ็คพิทแบ็คพิท
แบดพีท
แบ็คพิท
จะเล่นดารานอกเสือกไม่รู้จักชื่อเขาอีก อืมนี่คือมันดีเพราะหวีดีเพราะมือมึงเนี่ย
อืมนี่
เหรอ
เซ็ตแบบคร่าวๆลองนี่พี่ลองก่อนถึงตาพี่แล้ว
กูไม่อยากใช้เพราะมึงนี่แหละ
เขย่าก่อนเขย่าก่อน
อ๋อเหรอ
เขย่าก่อน เฮ้ยถ้าเอาท่านี้เลยเหรอ
อืม หมุน
หมุนปุ๊บหมุนก่อนไม่หมุนเปิดไม่ได้
ใช่ไหม กูไม่เชื่อมึงดูสิ
เนี่ยต้องหมุน
อ๋อโอเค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  นี่อย่างนี้ด้วย
ได้
ตามมึงนะ
ได้
ฟ้าบเดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่ชำนาญว่ะเดี๋ยวกูขออุปกรณ์ช่วยก่อนผมสวยว่ะ ไอสัตว์ผัวกูยุ่งมันรู้เลยว่าไทยหวีเขยาว
หมุนฝา
หมุนฝา
จุ่ม
จุ่ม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 
เอาเข้าปาก
เข้าปากมึงจะกินเหรอ
อ้าวนี่ว่าโอริโอเอาไปเลยต่อเลยข้ามเลย
นี่มันต้องใส่เลยใช่ไหม
ใส่เลย ปื๊ดปื๊ด เอาเอาหวีเอาหวีธรรมดามา ธรรมดามาหวีอาจจะอ่อนไป
ของวิเศษมึงทำกูอีกแล้วอีห่าเอ้ยกู
อึดอึดอึดหวีธรรมดาพี่น้องหามาแล้ว
หืมกูรู้แล้วทำไมมึงเอามือปัด
เดี๋ยวไมชิโนดะ
นี่กูรู้แล้ว อีชิบหาย ไอ้เหี้ยเอ้ยดูของมึง ไอ้เหี้ยจริงๆมึงจะมีหวีทำไมเนี่ยหวีมันสภาพไม่มีความแข็งแรงเลย
เฮ้ยแต่เจลใช้ได้นะ
เอามาดิ เออมันต้องอย่างงี้หวีต้องอย่างงี้เออแข็งแข็งหน่อย
เฮ้ย
หรือกูหรือเรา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 ใช้กันไม่เป็นวะเกี่ยวไหม
เฮ้ย ตรงว่ามันก็ใช้กันอย่างนี้พี่น่าจะมีอยู่เวเดียว
เหรอเหรอ
ใช่ผมไม่เอาสันหวีหวีหรอก
อย่างนี้เหรอ
ใช่
อย่างนี้เหรอ
สันหวีสันหวี
สันหวีคือไหน
นี่ตรงนี้
อ๋อ
ไม่ ไม่น่าใช่
เหรอ
มันไม่น่าใช่ น่าจะมีอยู่เวเดียวแหละน่าจะเอาหวีนั้นหวีแหละ
ได้เหรอ เหรอ อืม
อืมใช่ใช่ใช่
มันต้องหวีแบบฟืดฟืดฟืดอย่างนี้เลยเห็นที่ในคลิปอะ
คิดซะว่ามันเป็นของแถม
เหรอแต่หัวมึงทำไมมันหัวมึงมันสวยของกูวะหรือเพราะกูวะ ไอสัตว์ไอสัตว์ชิบหายละแข็งแล้วเนี่ย
เฮ้ยพี่ใส่เข้าอีกใส่เข้าอีก
เวน ใส่อีก
ใส่ให้มันกัดอีกไง
ของเก่ายังไม่หมดเลยมึงให้กูใส่อีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปลองเซ็ตก่อนนะฮะเอาดีๆก่อนเสียเวลา
Many, many minutes later.
เป็นไงบ้างพี่
ครับ
ใช้งานแล้ว
ก็โอเค ไม่แย่
ไม่ กับปึ๊ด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 เดียวแห้งนี่
มาถึงขั้นตอนสรุปของเจ้า
หวีเจลเซ็ตทรงง่าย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 
เซ็ตหรือจัด
หวีเจลจัดทรงง่าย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 
มึงเอามาจริงไหมเนี่ยชื่อก็ตั้งเอง
เอามาจริง
ชื่อตั้งเองด้วย
ตั้งเอง
ลืม
เออลืมก็ได้พี่ลืมแหละ
ราคาเท่าไหร่
สองร้อยสี่สิบห้าบาทไทยครับผม
บะสองร้อยหกสิบมิลลิลิตรใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมสองขวดครึ่งโล
ใช่ครับ
เออไม่แพงไม่แพงหลังจากใช้นะครับการจัดทรงเนี่ยเอาข้อดีก่อนเลยการจัดทรงเนี่ยผมว่าอยู่ที่คนละเพราะว่าดูจากหัวมันนะมันใช้ไม่กี่ทีเองนะปาดปึ๊บปึ๊บปึ๊บเสร็จแต่ของผมเนี่ยดูดิมันก็ไม่แย่หรอกแต่ว่าด้วยความที่ผมเส้นเล็กไงแล้วก็กัดสีบ่อยเวลาหวีผมมันก็จะติดมันเลยแบบคุณภาพมันก็เลยไม่ได้ดั่งใจนี่ต้องแบบใช้มือใช้หวีอันอื่นส่วนการแห้งเร็วของมันที่มันพูดนะจัดทรงง่ายเนี่ยแห้งไวผมว่าเต็มสิบผมให้เจ็ดแห้งแห้งไวใช้ได้เลยคือแบบเผลอไม่ได้นะนี่คือแก้ลำบากแล้วเนี่ยแข็งแล้วเนี่ย ส่วนกลิ่นของเจ้าเจลเนี่ยนะเป็นส่วนหนึ่งที่ผมว่าโอเคมันไม่หอมแบบสเปรย์อะแต่มันก็ไม่เหม็นเหมือนแว็กทั่วไปที่แบบแบบ แปะแปะยี่ห้อแบรนด์ดังอะนะอันนี้ผมว่ากลิ่นเนี่ยผมชอบส่วนข้อเสียที่ผมหาที่ติมันนะอย่างเดียวเลย สุดยอดของหวีมันเนี่ยนิ่มนิ่มมันนิ่มไปไหนนิ่มแบบหวีไม่ได้เลยดีกว่าถ้าติดนะเนี่ยดูดิโอ้โห เป็นผมหาขวดใส่เอาหวีแม่งทิ้งเราเจลใส่มือเหมือนมันอะเรา set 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 เอาหวีตัวเองปาดไดร์เป่าผมว่าตอบโจทย์แล้วก็มึงก็เปลี่ยนชื่อเลยหวีจัดทรงง่ายเป็นเจลเซ็ตทรงง่ายแทน
โอเค
รับรองขายดีหวีเอามาเหมือนเป็นกิมมิคไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลยสำหรับผมนะสำหรับผมนะส่วนคะแนนให้มันนี้ก็ ราคาคุณภาพเอาไปเจ็ดไม่แย่ไม่ดีใช้ได้สบายๆถือว่าโอเคของมันหามาใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
นะ very good
ผ่าน
อี ดี approve
คืออะไรนะ
อี ดี approve
approve
ใช่
สะกดยังไง
ข้ามไปก่อน
โอ้ย
เอาละครับผมพวกเราก็ขอจบการรีวิวเจ้าหวีไว้เพียงแต่เท่านี้นะครับผมถ้าใครอยากให้เรารีวิวสิ่งไหนคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอฝากกดไลค์
ครับ กดแชร์
กด subscribe
กดกระ
แจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นรีวิวอะไรเรามาดูกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ อืม ฮัลโหล จ้าอืมอืมอืม จ้าจ้าจ้าโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรอืม
ไปยังพี่ ไปด้วยดิ
ไปเฮียอะไรล่ะ
อ่ะ
ไอสัตว์เล่นกับมึงมาเนี่ยสาวเหนือ
เฮ้ยพี่เราไปหาอะไรกินกันดีกว่าไป
กินเฮียกินตีนกันเนี่ยมึงไปไหนก็ไปไปคุณนอนแล้ว
โอ้โหพี่ไปก็ได้วะพี่ เอาไว้ไหมเนี่ยไม่เอาไว้เลยมา
เบื่อมึงจริงชีวิตกูพังพินาศหมด